สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่า มื้อนี้ผมจะพา FC มาหาเห็ด บรรยากาศสดๆ ในป่า จะได้เห็ดบ่ได้เห็ดเป็นอะไร ไปชมกันเลยครับ
พุ่น เห็นบ่เนี่ย
แม่น เห็น เห็น เห็น
หยังวะ
โอ้ย
ได้อยู่
ขวัดก็นี่ นี่ บอกเจ้า มีเจ้าลงก็แม่น เออ นั่นแหละ นั่นแหละ อู้ อ่อน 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 อุ้ย แต่การนะ เออ ว่านั่นแหละ นั่นน่ะ โอ้ แต่ผุกันเลยอ้อ ว่าแม่นมันหลายอยู่บ่
เขาต้องหาไม้มาเคลียร์
เออ เออ เดี๋ยวจะตัดไม้ให้
ตัดไม้ยาวๆ ให้ข่อย
ยอ
หาเคลียร์เบิ่งว่ามันสิขึ้น
ถ้าเคลียร์ใช่ดอกอ่อนเด้ นั่น นั่น นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
งามเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ จุ่มเดียว
อู้ แข็งดอกนี่
แข็งวะ
แข็งอยู่ เอามันอยู่ในเหงาไม้
เออ เอาได้ เออ พุ่นได้แต่พุ่นได้ พุ่น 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 พุ่นเข้าไปอีก พุ่น นั่น นั่น นั่น
พุ่น
เห็นไหม
นี่ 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 นี่
นั่นแหละ นั่นแหละ
นี่ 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 เหงาเดียว
อู้ พี่ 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 อ้อม พี่แม่นเบิดพี่
เออ คัก คัก คัก
เออ จัดการ จัดการ ปุ๊บ
แข็งขนาดเลยนี่
แข็งวะ เออ
แข็ง แข็ง
นี่คักเว้ย คักเว้ย
หมาน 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 มาแล้ว หมาน หมาน หมาน
มาแล้ว มาแล้ว พี่ ทางพี่แม่นเบิด ค่อยๆ เคลียร์มา ขาวจึงพืช
นี่ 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 นี่
เออ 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 เอา เอา เอา
คัก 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 พี่น้อง หมู่เดียว ทางพุ่นก็มี
มี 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 ก็มี มาพี่ พี่ก็มีพี่ ได้การแล้ว
หมาน หมาน หมาน
หมาน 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 มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว มื้อนี้มาแล้ว เราต้องหาไม้มา
พอ พอเนาะ ออกของเจ้าเนาะ
นี่ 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 ตีนข่อยสิ
พอได้ของเจ้านะ
พี่ พี่ พี่
เออ แม่นเบิด แม่นเบิด
เห็นบ่
เห็น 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 เห็น
ใช่ล่ะ
นั่น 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 เทิงๆ น่ะ ขึ้นไปจังหน่อย เทิงๆ ขึ้นไปก็มี
เฮ้ย
นั่นน่ะ ในใบไม้ เนี่ย เออ
ไป ไป ไป
เปิดมาแล้วเนี่ย ปลูอยู่ต่อมือเจ้าก็มี นั่น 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 มองใกล้ๆ กันน่ะ สองดอกเลย
นี่ เออ อุ้ย กำลังเกิด ดอกนั้นมันเฒ่าแล้ว
ฮะ
มันเฒ่าแล้ว
กวาดหา กวาดหา
ต้องหาไม้มากวาด
นี่ นี่ กวาดหา เอา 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 เอา
แป๊บนึง อันนี้มันเฒ่าแล้ว
เออ เอา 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 นี่ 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 อ่อนๆ นี่ นี่ เนี่ย คือได้เห็ดนี่
อุ้ย ออกเลย เป็นโพนนี่เลย
เป็นโพนเลย เห็ดน้อยๆ เนาะ เอาตาตีน เอาอีกหนึ่ง ไม่หยอกหนึ่งได้ เดี๋ยวๆ นี่นะ
นี่ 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 นี่
เออ เออ นั่น นั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
คัก คัก แข็งๆ ได้นี่
ฝนบ่ตกใส่ตะกะ โอ้ ไปเหยียบเลย เหยียบแล้ว เอาอีกนะ มันนั่นนี่นะ
โอ้ มันเกิด มันแตกเฮ้ย
นั่น พี่ดอกหนึ่งอยู่ในตีนของพี่ นี่ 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 ดอกหนึ่ง นี่ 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 นี่
นี่ดอกหนึ่งเหยียบจ้อย
เหยียบแล้วนั่นนะ ตัดตีนมันดีกว่า
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ตัดตีนมันนะ ตัดตีนมัน นี่ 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 ดอกนี้ นี่ นี่
เหงาเดียวเลยป่ะ
ตัดตีนมันก่อนดีกว่า เนี่ย เนี่ย แม่บ้านเอ้ย ตีนมันก็ตัดต่อยออก ตัดออกเนี่ย ตัดทุกดอก มันจังบ่แก่เพิ่ม นี่ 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 นี่
เดี๋ยวนะ อยู่ในเงานั่นก็
เห็น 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 ขับกวาด ขับกวาดมันก็แถวไปนู่นไปนั่น นี่วะ นี่วะ
นี่
นั่น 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว
สองอันนี่
นั่นเนี่ย นั่นเนี่ย หาที่ที่เฮามันบ่ไปเสียดอกเวียนไปมา พี่ โอ้ พี่ก็มี พี่ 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 พี่ก็มี พี่ก็มี มีเบิด พี่ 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 แม่นเบิด พี่ โอ้ย โอ้ พี่ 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 พิง พิง มาพี่ มาพี่
บ่ บ่ต้องเอิ้นเขาดอก
ใครอยากหาเห็ดนั่น เนย มานะแม่
หาไปเลย หาเลย
เอามาทางนี้ก่อน พี่ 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 แม่นเบิดพี่ แม่นเบิด พวกเดียวก็ตายได้นี่กินไปพี่ พี่ พี่ แม่นเบิดพี่ นั่น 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 ดอกนี้พร้อม เอา มันจะพางยางมา
เอานี่ หัดหลาก
ตัดออก คือเจ้าตัดออกนั่นแหละ นั่นแหละ อ้อ นั่น นี่ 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 ดอกนี้ นี่ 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 อันนี้แม่นนี่ นี่ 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 เฒ่าบ่เอา เฒ่า เฒ่ากับ บ่ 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 บ่เอา บ่เลย บ่เอาเลย บ่เอาเลย เฒ่าบ่เอา เออ เคลียร์ เคลียร์มัน นั่น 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 พอเอาได้ยังเอา เออ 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 เปิดมันดู น่ะ มันเฒ่า มันเฒ่า นี่ เอาดอกนี่ เอาข้างใน นี่ ก้นกี่ เอานี่ นี่ นี่ ก็อยากเฒ่าเฮ้ย บ่ บ่ เฒ่า เฒ่า เอาทางไหน เอาทางพี่บ่ เอา เอากระตามา เอาทางพี่ นี่ ข้อยว่าอยู่ในนี่ก็มีแต่ปูจิปินำนี่ นี่ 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 เขาต้องเป็น เพราะว่าตุปุนี่แม่นเลยเอาไป เขาเอาขาขึ้นมา เนี่ย เนี่ย นี่ โอ้ มันเฒ่าบ่ออก
เฒ่าก็เป็นเสื้อ คนมันมาเห็นมันมีแต่เฒ่าเลย
นี่ นี่ ทางพี่ก็เจ้าบ่มี พี่ พี่ เฒ่าพี่ พี่ อ๋อ อ๋อ ตามมา ตามมา ตามมาพี่
แข็งดีอยู่ค่ะ
แข็งดี แข็งดี เฒ่าบ่เอา
นี่ได้อยู่แข็ง
นั่น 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 ดอกนึงนะ เออ
อย่าเหยียบ อย่าเหยียบ
เออ เห็นแล้ว มันนี่มัน เนี่ย มันเฒ่าแล้วเนี่ย
เพิ่นบ่มาเห็น
เห็นบ่
เห็ดปวกแป้ง เคลียร์เบิ่ง
อื้อหือ ฮะ เออ นั่นเลย นั่นเลย ดึงออกมางาไม้นะ ไป งาไม้ สองสามดอก คล้ายๆ เห็ดไข่ได้ อ้อ เอ้ย เบิ่งดู ตัวนั้นคือเห็ดไข่แท้ โอ้ มันสีเขียวๆ หั่นนะ ฮะ นั่น
แข็งดี
แข็งบ่ เดี๋ยวมา เออ เอาแล้วดอก
แข็งคุณเห็ดปวกออกไปเลยเนาะ
นี่เอาดอกนี่ โอ้ ดอก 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 ดอก
มันเน่า
เน่าบ่ บ่เน่าปานใดนะ แข็งอยู่มาขามัน
เน่า
เน่าบ่
เคลียร์นะคุณดู
ฮะ
เห็นบ่
ฮะ เออ
นี่ค่ะ ได้บ่ ทั้งหมดของไปดูบ่
บ่จักนำเขา คนไปคนมาอยู่ดิ
นี่ได้ดอก
ฮะ ดีบ่ เออ นั่นแหละแซ่บนะ
หนามจับ
มาเบิ่งทางพี่ มันมีเขาสะเอาอยู่ทางนี้ก็ได้ เขาว่ามีก็มีได้ เขาสะอยู่ ใส่หาออก
ผลประกอบการ
ผลประกอบการตาเดียว
เดียว
การเลย เสียหายยิ้มดู พี่ พี่ตะปู โอ้ นี่ นี่ ตะปู มีจังหวะเดียวดอกนั้น ใส่ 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 อุ้ย ดอกไง ดอกงาม ดอกงาม น่าแหละ น่าแหละ โอ้ ไปป่นได้เนี่ย
แข็งเกเรอยู่
แข็งบ่
มันต้องมีหมู่ มันต้องมีหมู่
หาเบิ่งดู หาเบิ่งดู หาเบิ่งดู
มันบ่มีหมู่มันน่ะ มันบ่เกิดอันเดียวเด้ มัน
หลายดอก แม่นบ่อันนี้วะ เฮ้ย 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 เอาพี่ โอ้ย เห็ดขี้กระเดือนมากว่ะ มันบ่แม่นแล้วว่ะ เห็ดนี่ ได้ดอกหนึ่ง อีกแล้ว
เจออีกแล้วพี่น้อง
ระวังเหยียบได้ ทางก็มีด้วย
ไหน
เออ เออ นั่นน่ะ
เด้
แม่นบ่
แม่น เห็ดหน้างัว
เห็ดหน้างัว ตัดตีน เออ จังน้อย ถ้ามันเฒ่าแล้วบ่เอาเด้อเฒ่าเอ้ย เฒ่าบ่ เอาได้บ่
โอ้ แข็งอยู่
แข็งอยู่ อ่ะ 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 ตัดตีนมันตัดไปก่อน ว่าเลย เห็ดอะไร อะไร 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 เห็ดไข่ เห็ดเรา สองดอก นั่น เห็นไหม นี่ หอมไหม หอมไหม ดมดูดิ
ดอกไม่ใหญ่
หอมบ่
หอม โอ้
โอ้
หาดูมันต้องมีอีกแน่ๆ อู้ ยุงเยอะ ยุงเยอะ
เน่าบ่ครับ มันเน่าไปใส่โพนเด้อ
ไม่ ไม่ ไม่เน่า
ได้ไหม ได้ไหม เอาไว้ตำป่น
นี่ดอกนึง
ไหน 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 กุ๊ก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  โอ้ย ดอกนั้นเต็มที่เลยครับ ตัดตีน ธรรมดามันต้องอยู่ในโพนพุ้น เห็ดไข่นะ เออ
หาก่อน ดอกจุ่มดอกจีมัน
เอาอีกได้ไหม อ๋อ เนี่ยนะ ขานี่นะ
โอ้ย บ่เอา
อันดับต่อไปนั่นนะ นี่ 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 เนย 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 มาเอาเลยเนย
นี่ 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 ไปปุ่นปุ่น
อ๋อ ระวังเจ็บ อ๋อ เตะวันเก็บเตะเนี่ย พี่ พี่ ดอกนี้วัน พี่นะพี่ พี่แม่นเบิดพี่ พี่ พี่ เนย พี่ วันเก็บเอาเลย นั่นน่ะ ระวัง ระวังนะ ปลาหญ้านะแม่นเบิดเลย กูว่านั่นใบไม้ใบอะไรอยู่ เออ แม่นเบิดเลย วัน วัน เบิ่งดู โอ้โห นั่นน่ะ เปิดเบิ่งดูหา กูว่าแม่นเด้อหา นั่น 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 อุยุนะมื้อนี้ก็แม่น กูว่าแม่นเบิดนี่ อุยุนะมื้อนี้ วัน เออ เปิดเบิ่งดู นั่น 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 โอ้
เขี่ยก็มา
เขี่ยแฮงโพด มันจุปุน่ะ มันแม่นได้วันเอ้ย
เป็นที่ละคันออกเป็นดินก็เป็น
เบิ่งดีๆ หาเบิ่งดีๆ อ่ะ เห็นบ่ ซั่นเขาก็บ่มีไม้เขี่ยเลย เอาอยู่เบิ่ง เบิ่งดีแล้วบ่อ้อ บ่ไปเข้าไปทางหลังไหนเลย กูดู สรุป เอฟซี แต่ว่าเมียผมบ่ตัดตีนออก จักเพิ่นสิเอาไว้เพียงเนาะ ก็คือมื้อนี้ 1 ชั่วโมงเต็มๆ นะครับ ที่สร้างพระอินทร์นะครับ ท่านไหนอยากมาเก็บเห็ดก็มาได้นะครับเนาะ ช่วงนี้เห็ดกำลังออกนะครับนะ คลิปหน้าเห็ดระโงก เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ